ผมชื่อนายประการบุญชิเลนจิบาร์นาฬิก6 3 1 0 3 1 9ครับวันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับครับผมจะมาพูดถึงการว่ายน้ำด้าบิเซยครับโดยใช้กล้ามเนื้อในการว่ายน้ำนะครับหนึ่งครับกล้ามเนื้อยากคือหนึ่งไดรอยมาสเอร์สองใบใบเสบนเะครับทบเมาเซ อืมเ <c oughs> ล็แล้วก็เล็กตัสที่มันเราสามาเซอร์ครับแล้วก็อีกอย่างนะครับการรนาอย่างก็คือ m อ m ส s ริงครับอ่อแล้วก็รับชมการว่ายน้ำทา่าบิเซีย Biceps, <c oughs> <tr> pecs, shoulders, and quad muscles. You'll burn on average 750 calories per hour when swimming an effective stroke. Here's how. Body position. Keep the body as close as possible to the surface of the water. The entire butterfly movement should be fluid and continuous. The hips act as a pivot point. Head Start with the arms forward and the eyes looking slightly. <laughs>